ฮัลโหลครับ
จ้าอ๋อเป็นจังไดทางพุ่น โชคหมานอยู่บ่อย่าต้องหัวหลายฮือ
บ่ได้หรอกบ่โศกบ่บานดอกงวดได้ก็ได้
โอ้ยแต่นายเนาะ43ก็ออก42ไปจังซั่นแต่เลขวิ่งเฮาเข้าเนาะเลขในตารางก็เข้ากันจับเอาอะ
ครับครับครับ
จ้า4กับ5ก็เข้าอยู่ดอกติด4ติด5ติด6ก็วิ่ง4กับ5ก็5ก็ไปหลักร้อยซะนั่น
หาได้มาหลักร้อยซะนะ
จ้า ก็ถือว่าเลขวิ่งก็คือเก่าล่ะเนาะเดินดีคือเก่าล่ะเลขวิ่งเงินล้านเฮาก็ได้
ครับครับ
ดับเฮาก็สุดยอดเนาะ
เลขดับแต่ก็ดับอยู่คือเก่า
จ้าสุดยอดสุดยอดเป็นตาได้บ่มื้อนี้เฮาปล่อยต่องวดไปเปียง
ได้อยู่ตัวสาวบ้านนะ
ติโอ้ยมากะสันมาจ้า ตามต่องวดเฮา
คำนวณไว้แล้วล่ะ
จ้า ลงเขาลงนาแล้วบ่
บ่ตัวยังอยู่สิไถหดอยู่วัง อีกจัก2-3มื้อนี่แหละสิลงไถหด
โอ้ทางพี่เขาลงเบิดแล้วเด้ว่านแล้วเด้จ้า
ฝนแห้งบ่ว่างหั่น
บ่แห้งดอกจ้าต่องวดวันที่16มิถุนา
งวดวันที่16มิถุนาเนาะ
จ้า
มื้อไอ้งวดนี้ก็เลขเด่นก็ มี4ตัวสาวบ้านนะ
จ้า
เลขเด่นก็7
7
8
8
9 5
9 5
ครับนี่แหละเลขเด่น
จ้าติดไว้4ตัวนี้ได้เงินคัก
แม่นเลขวิ่งเด้อสายวิ่งสายลูดอย่าพลาด
จ้า ค่ะ
วิ่ง8กับ7
8กับ7ค่ะ
นั่นแหละวิ่ง7กับ8นี่แหละ
จ้า
มาละ
ตัวใดตัวหนึ่งละ
แม่น
ค่ะ
อันเลขจับคู่เด้อ
จ้า
ถ้าเลขมา7ก็มี67
67
73
73
27
27
97
97
71
71
นี่แหละมี5ตัว
จ้า
ถ้าเลขมา7เนาะ
ค่ะ
ถ้าเลขมา8เด้อ
จ้า
28
28
38
38
84
84
86
86
80
80
มีจำนี้ล่ะ
จ้า มี3ตัวบ่
ไปต่อ
3ตัวมีบ่จ้า
บ่ท่านได้เบิ่งหลักร้อยหลักหยังอยู่
จ้าจ้า
ก็ได้
จ้า
ไอ้เลขวิ่งเด้อ7กับ8นี่ล่ะ
จ้าจังไดก็เห็นแท้ๆ2ตัวนี่ละติดไว้
ไอ้ส่วนตัวของออเดอร์
จ้า
วงเล็บ8
เน้นไปที่8เนาะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ไอ้เลขดับล่างตรงๆเด้อ
ดับล่างตรงๆดับอยู่ทุกงวดเด้อพี่น้องประหยัดต้นทุนเก้าหาง
ครับรับดับล่างตรงๆโตกลับสามารถมาได้
จ้า
สามารถออกบนได้ ดับก็คือดับล่างตรงๆ
จ้า
มี55
55
68
68
71
71
84
84
97
97
00
00
13
13
26
26
39
39
ครับมีสองหางนี่แหละ
จ้าดับเฉพาะล่างเด้อตัวตรงๆตัวกลับสามารถมาได้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเนาะอ
ครับครับ
บัดสิว่าข้างเทิงคือให้97กับ71คือมาข้างล่างก็สิมาดับ97บ่แม่นจ้าบนสามารถมาได้เนาะ
ครับสามารถมาได้ผมโตกลับโตตรงก็สามารถมาได้
จ้าจ้าสำหรับข้างบนมาได้แต่ว่าอันนี้มันเป็นดับล่างตรงๆตัวกลับล่างสามารถมาได้เด้อ อันเลขในตารางเด้จ้า
เลขในตาราง เลขในตารางเด้อสาวบ้านนา
จ้า
ที่ท่านใดบ่มักตัวใดตัวหนึ่งที่อจับคู่ให้ก็สามารถจับได้ในตารางนี่แหละ
จ้า
3 4 5
3 4 5
แล้วก็6
6อยู่ใต้เลข4
ครับ7กับ8อยู่ข้างล่างนี่แหละ
7กับ8เลขในตารางนี่จับเวียนเอาผู้ใดมักชุดใดเนาะ
ครับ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 
จ้าเพราะว่าเลขในตารางก็เดินดีอยู่ตลอดสำหรับทั้ง อยางสีนี่เลขในตารางจับตาดีๆ
เอาท่านใด ที่ท่านใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็ถ้าติดตามกันบ่มักก็เลื่อนผ่านก็ได้ถ้ามักก็เลขวิ่งก็ จับเอาเลยเลขวิ่งเลขสายลูดสายวิ่ง
จ้า
8 7กับ8นี่แหละ
จ้า ค่ะค่ะอ๋อกินเขาไปนี่
นะ กินออกวันใดนี่ชั่วชาวบ้านนะ
<laughs> ก็สิยากน้ำงัวเลยเนาะ
ครับไปเอางัวออกคอกวัน นั่นแหละก็เข้ามาฮอดบ้านกันเลยตั้มกินข้าวสิไปอันท่อนไม้อยู่สวนบัดนี้สิอันว่างหญ้า
โอ้ ค่ะโอ้จะเป็นงานหลายเนาะเอากระสันบ่รบกวนเวลาจ้าอ๋อ
โอ้ งวดนี้ก็ขอให้สาวบ้านนามันหมานแน่เด้อ
จ้า จ้า เอาขอบคุณหลายๆ เช่นกันจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ได้ยินเสียงสัมภาษณ์ทั้ง อ.ยางศรีแล้วเนาะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะย้ำให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ นี่เด้อค่ะ อ.ยางศรีเลขวิ่งเงินล้านในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 จ้า งวดนี้เพิ่นให้เด่นเนาะค่ะ เลขเด่นมีสี่ตัวเด้อค่ะ มี 7 มี 8 มี 9 มี 5 เด่นบนล่างจ้ะ ติดไว้สะ สี่ตัวนี้จังได๋ก็ได้เงินเพิ่นว่าจ้ะ วิ่งบนล่างนี่เพิ่นให้เป็นเลข 8 กับเลข 7 จ้ะ แต่ว่าเพิ่นเน้นไปที่ 8 เด้อ จับคู่ให้ 67 73 27 97 71 28 38 84 86 แล้วก็ 80 จ้า เลขในตารางแถวด้านบนมี 3 มี 4 มี 5 แถวด้านกลางมี 6 และแถวด้านล่างมี 7 กับ 8 จ้ะ ผู้ใดอยากติดต่อทาง อ.ยางศรีได้ก็นี่เด้อ 0937812564 จ้ะ เดี๋ยวสิเปรียบเทียบงวดเก่าให้เบิ่งนำจ้ะ นี่เด้อค่ะ สำหรับงวดเก่า งวดหว่างหั้นเพิ่นให้ 43 แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นก็เข้าเด้อค่ะ หลุดค่ะ ให้ 43 ออก 42 เลขวิ่งเพิ่นก็ให้ 4 กับ 5 เนาะค่ะ แต่เลขในตารางเพิ่นเดินดีเด้อ จับตาดีๆ จ้า สาวบ้านนาลงคลิปแล้วก็เปรียบเทียบงวดเก่าให้เบิ่งตลอดเด้อค่ะ มี FC เม้นว่าบ่ได้เปรียบเทียบให้เบิ่ง สาวบ้านนาเปรียบเทียบให้แคปตลอดจ้ะ เบิ่งเอาค่ะ เบิ่งให้จบฟังให้เข้าใจเนาะจ้ะ เอาบัดที่นี่สิให้เบิ่งเลขดับค่ะ ฟังให้เข้าใจเด้อค่ะ เลขดับล่างตรงๆ ต่อไปจ้ะ อันนี้ชุดเลขดับล่างตรงๆ ดับอยู่ทุกงวดเด้อพี่น้อง เก้าหางจ้ะ ตัวตรงดับ แต่ว่าตัวกลับสามารถมาได้ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจค่ะ ว่าเป็นจังใดเนาะ สำหรับเลขดับเป็นแค่แนวทางจ้ะ มี 55 68 71 84 97 00 13 26 แล้วก็ 39 จ้า อันนี้ดับล่างตรงๆ ดับอยู่ทุกงวดเด้อพี่น้อง ย้อนไปเบิ่งได้จ้า อ.ยางศรีเลขเพิ่นดับอยู่ทุกงวดจ้า เดี๋ยวสิเปรียบเทียบงวดหว่างหั้นให้เบิ่งจ้ะ นี่ งวดหว่างหั้น งวดหว่างหั้นผลออก 42 จ้ะ ดับอยู่เด้อค่ะ กะเนาะค่ะ ให้ FC เบิ่งให้จบฟังให้เข้าใจ เพราะว่าลางคนกะยังเม้นใต้คลิปมาอยู่ค่ะ สาวบ้านนาก็แจกแจงให้ฟังอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าถ้าฟังจบฟังเข้าใจกะสิรู้เนาะค่ะ ตามนี้เด้อจ้า เลขดับกะประหยัดต้นทุนเด้อพี่น้องค่ะ ข้างบนมาได้เด้อจ้า ข้างบนมาได้ทั้งไปทั้งกลับ แต่ว่าข้างล่างนี่ เก้าคู่ที่มาที่ให้นี่บ่สามารถมาได้ แต่ตัวกลับสามารถมาได้เด้อ แคปหน้าจอจ้า เดี๋ยวสิเปรียบเทียบค่ะ เลขน่าลงทุนงวดนี้ทั้งเลขดับให้เบิ่งทั้งสองอันเนาะจ้า อันนี้เป็นเลขน่าลงทุนงวดวันที่ 16 มิถุนา 67 เด้อ แล้วก็เลขดับล่างตรงๆ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะเขียนกำกับให้พร้อมค่ะ ตามนี้เลยจ้า เอาพี่น้องคลิปนี้สาวนาบ่เว้าหลายยายห่างขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังให้จบเท่านั้นล่ะค่ะ ฟังให้เข้าใจค่อยสิรู้เนาะแต่ละคลิปก็ได้จ้ะ งวดวันที่ 16 มิถุนาสาวนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC เฮงๆปังๆรวยๆ สู่คู่สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปละจ้ะสวัสดีค่ะ